สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ เราพาทุกท่านมาดูตัวรีโมท ห้ากิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นรีโมทที่ใช้ควบคุมระยะไกลนะครับ รีโมทที่ใช้ควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ เปิดปิดปั๊มน้ำเปิดปิด เอ่ออะไรก็ได้นะครับ ที่ต้องการจะสั่งเปิดสั่งปิดนะครับ เราทำมาให้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปลั๊กเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็เวลาสั่งออกมาก็ออกสอง สองตัวนี้นะครับ ก็มีรีโมทนะครับ ส่วนปุ่มนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ปุ่มนี้เรายัง ยังหาจุดต่อเพื่อให้เขาสั่งเปิดปิดที่นี่ยังไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้ตัวนี้เลยนะครับ ใช้ตัวรีโมทควบคุมระยะไกล นะครับ ก็การทำงาน ก็สามารถควบคุมได้เหมือนกับ รีโมทคอนโทรลรุ่น หนึ่งกิโลเมตรนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่มระยะทางเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ร้อย กิ เอ่อ สี่กิโลนะครับ ด้วยเสาอากาศคุณภาพสูงนะครับ เสาอากาศตัวนี้ก็มี เป็นแจ็คแบบนี้เลยนะครับ สายสัญญาณของเสาอากาศนี่ก็ยาว สามเมตรนะครับ ยาวประมาณ สามเมตร แล้วก็มีแจ็คเสียบนะครับ เพื่อต่อให้สัญญาณขึ้นไปได้สูงนะครับ เราก็เอาเสาขึ้นไปแปะไว้บนเหล็กหลังคาใต้หลังคาหรือว่าอะไรก็ได้ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แปะได้ นะครับ ก็ สามารถใช้งานได้ไกลนะครับ ตัวนี้ รีโมทก็ใช้ฐาน เอ เอ อ่า ฐาน เอ สี่เหลี่ยมเก้าโวลต์นะครับ ฐานก้อนเก้าโวลต์สี่เหลี่ยม นะครับ เสาอากาศชักได้ เวลาเราใช้ระยะใกล้ๆเราก็หดนะครับ แต่ควรจะชักนะครับ เพราะถ้าเราไม่ชักสัญญาณมันจะแรงแล้วก็บางทีมันจะด้านหรือว่า สัญญาณจะตกใช้ไปนานๆไฟตกสัญญาณตกนะครับ พี เอ มันมันเสื่อมนะครับ เพราะว่าเราไม่ชักสายไม่ชักเสานะครับ ก็ตรงนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับ พร้อมทั้งชุดเลยนะครับ ราคาขายทั่วไปก็ประมาณพันกว่าบาท สองพัน นะครับ ของเราตัวนี้ก็อยู่หน้าเว็บขายอยู่สาม เอ่อ สองพันเก้า สามพัน สามพันห้า นะครับ แล้วแต่ แล้วก็หน้าเว็บราคาสมาชิกจะอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย นะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ท่านเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บนะครับ สั่งซื้อสั่งทำ สั่งประกอบนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอนี้นะครับ เราจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจ นะครับ กับรีโมทควบคุม เปิดปิดไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ระยะไกลนะครับ เราเอาไปควบคุมคอนแทคควบคุมอะไรก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปและได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครๆ สวัสดีครับ